สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน เนื้อหาตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหา part ที่ 2 นะคะ ในส่วนของ Public Investment เนื้อหาในสไลด์นี้นะคะ ในวิดีโอนี้ส่วนแรกนะคะ เราจะพิจารณาถึงผลกระทบของการลงทุนสาธารณะที่เกิดขึ้นในระยะยาวนะคะ การลงทุนสาธารณะ นะคะ มีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจในระยะยาวอย่างไรนะคะ ให้นักศึกษาพิจารณาอย่างนี้ค่ะว่าการลงทุนสาธารณะที่รัฐบาลลงทุนลงไปในระบบเศรษฐกิจ จะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจในระยะยาวในฐานะที่การลงทุน สาธารณะนั้นนะคะเป็น stock variable โดยผลของการลงทุน สาธารณะที่เป็น stock variable จะกระทบนะคะต่อพฤติกรรมของภาคเอกชนและภาคครัวเรือน โดยผลของการลงทุนสาธารณะนะคะที่มีผลต่อภาคเอกชนในระยะยาว เราสามารถพิจารณาได้โดยผ่าน production function นะคะ ก็คือ output Y เป็นฟังก์ชันอยู่กับ input นะคะ input ในที่นี้ก็คือปัจจัยการผลิต ถ้าเราให้ปัจจัยการผลิตมี 2 ปัจจัยก็คือ ปัจจัยทุนและปัจจัยแรงงานนะคะ output เป็นฟังก์ชันอยู่กับ input แต่เมื่อรัฐบาลลงทุนสาธารณะลงไป เราให้ผลของการลงทุนสาธารณะต่อระบบเศรษฐกิจอยู่ในรูปของตัว G เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณา ผ่าน production function นะคะ ว่าผลของการลงทุนสาธารณะในระยะยาว มีผลกระทบต่อภาคเอกชนอย่างไร ตัวแปรนี้ก็จะเป็นตัวบอกของผลของการลงทุนสาธารณะที่มีต่อระบบเศรษฐกิจในระยะยาวที่มีต่อภาคเอกชนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าผลของการลงทุนสาธารณะต่อภาคเอกชน นะคะ จะมีผล กระทบ ผ่าน production function นึกง่ายๆนะคะ ถ้ารัฐบาลลงทุน infrastructure ลงไป ไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่ง ระบบสื่อสาร ระบบไฟฟ้า ระบบประปา กระบวนการการผลิตของภาคเอกชนก็จะอำนวยความสะดวกมากขึ้นนะคะ production function หรือ output ที่ภาคเอกชนสามารถผลิตได้ก็จะแตกต่างกับกรณีที่รัฐบาลไม่มีการลงทุนสาธารณะหรือ provide พวก infrastructure เหล่านั้น ทำนองเดียวกันนะคะ ผลของการลงทุนสาธารณะที่มีต่อ household ในระยะยาว เราก็สามารถพิจารณาได้โดยดูจาก utility function ซึ่งโดยปกติ utility function ของเราจะขึ้นอยู่กับการบริโภคนะคะ หรือว่า consumption U เป็นฟังก์ชันอยู่กับ C นะคะ แต่ถ้าระบบเศรษฐกิจมีการลงทุนสาธารณะให้เกิดขึ้นโดยภาครัฐ มีถนนในการ ขนส่งไปซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ มีระบบสื่อสารในการสั่งซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น เมื่อมีการลงทุนสาธารณะเกิดขึ้นผ่านตัว G ตัว G เหล่านี้ย่อมทำให้ well-being หรือ utility ของภาคครัวเรือนเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน ให้นักศึกษาลองพิจารณาเทียบก็ได้นะคะว่าประเทศที่ไม่มี Infrastructure Well-being ของคนเป็นอย่างไรกับประเทศที่มี Infrastructure สมบูรณ์ครบถ้วน Well-being ของคนเป็นอย่างไร นี่คือตัวอย่างของผลกระทบในระยะยาวของการลงทุนสาธารณะที่มีต่อภาคครัวเรือนหรือว่า household ประเด็นคำถามที่ตามมาก็คือว่าแล้วทำไมรัฐบาลต้องทำหน้าที่นะคะในการลงทุนสาธารณะให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจหรือรัฐบาลมีความจำเป็นอะไรบ้างที่จะต้องลงทุนสาธารณะหรือ provide public good ให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจ ความจำเป็นอันแรกนะคะที่รัฐบาลจะต้องเข้ามา ลงทุนสาธารณะในระบบเศรษฐกิจเนื่องจากว่าการลงทุนสาธารณะเนี่ยก่อให้เกิดผลกระทบภายนอกทั้งเป็นผลกระทบภายนอกเชิงลบและผลกระทบภายนอกเชิงบวกซึ่งเราทราบไปแล้วว่าถ้านะคะ เป็นผลกระทบภายนอกเชิงลบและเชิงบวกปล่อยให้ภาคเอกชนลงทุนภาคเอกชนอาจจะไม่คำนึงถึง external cost ที่เกิดขึ้นหรือ external benefit ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้ภาคเอกชนลงทุนระดับการจัดให้มีสินค้าสาธารณะในระบบเศรษฐกิจอาจจะไม่ใช่ระดับที่เหมาะสมก็ได้ สาเหตุอันที่2นะคะความจำเป็นอันที่2ที่รัฐบาลจะต้องมีบทบาทในการลงทุนสาธารณะเนื่องจากว่าการลงทุนสาธารณะมีผลในเรื่องของการกระจายประเด็นของการกระจายหรือว่า distribution issue นะคะเนื่องจากว่าการลงทุนสาธารณะเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบวงกว้างนักศึกษาลองนึกถึงการสร้างสนามบินหรือการสร้างถนนนะคะ ผลที่เกิดขึ้นจากการสร้างถนนหรือการสร้างสนามบินมันจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในวงกว้างมีทั้งผู้ได้ประโยชน์และผู้เสียประโยชน์ ผู้ที่ได้ประโยชน์ผู้ที่เสียประโยชน์จากการลงทุนสาธารณะอาจจะเป็นได้ทั้งคนรวยและคนจนเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงต้องเข้ามาเป็นคนกลางนะคะเข้ามามีบทบาทในฐานะคนกลางเพื่อทำการจัดสรรหรือไกล่เกลี่ยผลประโยชน์ระหว่างผู้ได้กับผู้เสียระหว่างกลุ่มเสียใหม่ ประเด็นที่3นะคะ สินค้าที่รัฐบาลลงทุนไปจะจัดว่าเป็นการลงทุนสาธารณะก็ต่อเมื่อสินค้านั้นเป็นสินค้าคงทน นะคะ และสามารถใช้ข้ามรุ่นได้เพราะฉะนั้นเมื่อการลงทุนสาธารณะเป็นการลงทุนในสินค้าคงทน ผลกระทบของการลงทุนสาธารณะจึงมีผลกระทบ ต่อระบบเศรษฐกิจแบบข้ามช่วงเวลาดังนั้นถ้าปล่อยให้ภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการตัดสินใจภาคเอกชนอาจจะขาดการคำนึงถึงผลได้และผลเสียของคนรุ่นอนาคต หรือคนรุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลนะคะจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามามีบทบาทในการลงทุนสาธารณะนะคะเสมือนเป็นตัวแทนของคนรุ่นอนาคตเพื่อเข้ามาวางแผนแล้วก็ตัดสินใจแทน แทนคนรุ่นในอนาคตนะคะ นี่คือความจำเป็นของบทบาทรัฐบาลในการเข้ามาลงทุนสาธารณะในระบบเศรษฐกิจทั้ง 3 ความจำเป็น